สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ แก๋วๆเชอร์วิสนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับรถไถแมสซี่นะครับ MF นะครับ 5710 ตัวนี้เป็นแคปแอร์นะครับ ตัวนี้งานบริการหลังการขายนะครับ เว้าผิดนะครับ นี่นะครับ ช่างโนหนึ่งนะครับ กำลังสิเปลี่ยนชุดกระบอกบังคับเลี้ยวให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นงานเคลมนะครับผม ตัวนี้เคลมใหม่ให้ลูกค้านะครับ เพราะว่ามันผิดพลาดจากการฐานผลิตเขานะครับ แกนมันเป็นรอยนะครับ เปลี่ยนใหม่เบิดชุดเลยนะครับ ช่างโนหนึ่งจัดให้นะครับ สำหรับงานบริการหลังการขายนะครับ นี่นะครับ ก่อนโนสองก็นั่งคุมลูกพี่นะครับ มื้อนี้คุมงานลูกพี่นะครับ คันลูกพี่เฮ็ดบ่ดีนี่ ลูกน้องฮ้ายนะครับ นี่นะครับ ของใหม่นะครับ จัดใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ทั้งชุดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบ่ได้เสียเงินจักบาทนะครับ ตัวนี้เป็นงานบริการหลังการขายนะครับผม ตัวนี้ช่างโนหนึ่งกำลังจัดทำให้ ผู้ใดสนใจเรียกใช้บริการก็ติดต่อเข้ามานะครับ 084 นะครับผม นี่นะครับ เรียกใช้เข้ามาได้นะครับ 084 นะครับ 027 นะครับผม 1772 เป็นเบอร์ของแก๋วๆเชอร์วิสนะครับ สวัสดีครับ